นี้เมนูมื้อกลางวันคือ ส้มตำปีกไก่ทอดนะคะ เรากำลังคลุกเคล้าแป้ง แป้งอันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า มีพริกไทยนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย เกลือ ผงรสดี แล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไปด้วยเพื่อความ เพื่อความกรอบ แล้วก็น้ำเย็น เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าทอดแล้ว มันจะเป็นอย่างไร ตอนนี้กำลังทอดไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความงามกันว่าออกมาหน้าตารสชาติจะเป็นยังไง ไก่ทอด ฝีมือพรพิมล <laughs> เป็นผู้ปรุงรส
อืมอ่ะพอแล้ว อร่อยป่ะหนุ่ม
ขอเค็มด้วย นะเผ็ด
เค็มใช่ไหมเค็มใช่ไหม
ทานกับข้าวเลยกำลังหิว
เอามาแล้วพี่เอาข้าวเหนียวมาหุงข้าวเหนียวมามนโทรบอกฝากซื้อข้าวเหนียวพี่ก็เลยเอ้ยลุกขึ้นหุงข้าวเหนียว
เหลืองได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะตักลงแล้วค่ะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวต้องลองชิมรสชาติค่ะ ทานข้าวเที่ยงกันค่ะเพื่อนๆ
อืม
มุมนี้ก็อาจจะมืดนิดนึง
หนังคุณโชคชัยอร่อยเปล่า
อืม
ไปครับอร่อย เออโชเล่อะพี่
ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด ปีกไก่ทอด
อร่อยต้อง
ใบกะเพราใบกะเพราทอดไม่โชว์เลยวะ
<laughs> ใบกะเพรา ใบกะเพราก็มีนะคะ สมุนไพร เป็นก้อนเลยค่ะ ก้อนใหญ่เลยค่ะ <laughs> มัมมัมค่ะ
อ่ามันนี้
อืม
ต้มมา
ใส่ น่าจะใส่แป้งข้าวเจ้า เยอะไปหน่อย มันกรอบแต่ว่ามันจะแข็ง
อืม
อืม แต่รสชาติเค็มพอดีค่ะ
ถ้าเป็นจิ้มไก่จบเลยนะ
อืม
ทานข้าวเที่ยงกันค่ะ อืม อร่อย รสชาติ หนูชอบ
อืม
ไก่ทอดเนี่ย แต่ว่าพี่ติ๋ม อันนี้ทอด เอ่อ น้อยไปหน่อย
อันเนี้ยอันเนี้ยหนุ่มไอ้หนุ่มทอดไอ้หนุ่มทอดอันเนี้ย
ขนาดนี้กำลังเลยเนาะ จะรีบไปไหนคะ
ดำๆอ่ะ
จะรีบไปไหนคะ
ทำไมนิ่มดี
ต้องการความกรอบค่ะ
นิ่มดีอ่ะ
มันนิ่มอย่าไปกินอันเข้มนะพี่
ไม่
พี่ยังกินสีซีๆนะคะ
เดี๋ยวพี่คืออะไร
ต้องลดแป้งข้าวเจ้าค่ะ แต่แป้งข้าวเจ้าเยอะไป
มันก็เลยมันก็เลยแข็งมันก็เลยแข็งใช่ไหม
ความกรอบได้แต่แข็ง ใช่ อันนี้เป็นงานทดลองค่ะ เพื่อจะไปเพื่อจะไปสร้างอาชีพด้วยการ
ลองยา
<laughs> ขายปีกไก่ทอดข้าวเหนียว
นี่ไลฟ์สดเหรอ
อาจเป็นวิดีโอ อืม แต่ว่าส้มตำเป็นยังไงบ้างคะ
ผ่าน
แต่ตำไทยน่าจะไม่โอ น่าจะจืดไป
พี่มนต์ไม่ให้หน้าฝนก็กินบ้างเหรอ
ไม่ได้ให้อะสาริกาเขามีกับข้าวอยู่
อ๋อเหรอ
อืม ส้มตำปลาร้าพอได้ค่ะ ตำเอง เปรี้ยวเค็มถูกใจ แต่คนอื่น <laughs> ลูกกินด้วยได้ไหม
มันอยู่บ้านคนเดียวก็ไฮไลท์อย่างเงี้ยเหรอ
เออดูใน YouTube ดิเขามี
โอ้โห
เออ อะไรนะ ชื่อชื่ออะไรนะมน พรพิมล
ทานข้าวกันค่ะ
พรพิมลคนชอบกินเหรอ